ต่อไปจะเข้ามาสู่การ setup นะครับ หลังจากที่เราเปิดรีโมทเปิดระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เสียบสายเซต เข้าตัวกล่องและตัวคอมพิวเตอร์เสียบสายเซตเข้าที่ตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็เข้าตัวกล่องนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นไฟสีเขียวนะครับ ที่ ยู เอส บี และ Connect เนี่ยก็คือขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็คลิก Setup เข้าไปเลย นะครับ พอคลิก Setup มาปุ๊บนะเขาก็จะบอกว่า ให้เราถอดสายมอเตอร์ออกก่อน นะครับ คลิกโอเค เมนูที่หนึ่งเป็นเมนู Start นะครับ ก็คือเป็นการเริ่มต้นของการ setup นะครับ ผมจะไม่อธิบายเรื่องของความอธิบายที่มันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ เอาแบบอธิบายให้ตามพอเข้าใจครับ ง่ายๆก็คือคลิกที่ปุ่ม new create new setup เขาก็จะบอกว่าให้ถอดสายมอเตอร์ออก แล้วก็ ยังให้ถอดสาย servo ออกจาก กล่องก่อนนะครับ คือยังไม่ต้องต่อสาย servo เข้ากล่องนะครับ เราแค่ต่อสาย receive จากกล่อง เข้ากับ receive นะครับ คือ ให้ ให้ระบบมันทำงานก่อนนะครับ นะครับ ส่วนการต่อสายยังไงนั้นเดี๋ยวเราผมจะบอกในขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่านี่ครับ อ่าจะยินเสียง servo มันคลางครับ นั่นคือผมไม่ได้ถอดสาย servo ออกนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าขั้นตอนในการเซตเนี่ยค่อนข้างใช้เวลา ระยะเวลาสัก หลายนาทีอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็ควรถอดสาย ควรถอดสาย servo ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสาย servo ออกก่อนนะครับ หลังจากที่ถอดสาย servo เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูนะครับไดอะแกรมของการต่อสายนะครับ ให้ต่อสายแบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบสายเซตนะครับ บางคนอาจจะ ไม่เข้าใจนะครับ ก็ให้ทำตาม คำอธิบายของผมเลยก็ได้ครับว่าการต่อสายมันจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ก็ถ้าเป็น Futaba ก็ดูไดอะแกรมด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นพวก เจ อาร์ หรือ Spektrum ก็ดู ไดอะแกรมการต่อสายทางด้านบนนะครับ ก็คือให้ต่อ สายตามนี้นะครับ ถ้าเป็น Futaba ก็ สายสีดำเข้า aileron สายสีแดงเข้า elevator สายสีเหลืองเข้า pitch นะครับ ดูจะต่อมาจากช่อง อาร์ เอ็กซ์ เอ นะครับ โดยสายสีเหลืองอยู่ข้างบน สีแดงอยู่ตรงกลาง และสีดำอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วน อาร์ เอ็กซ์ บี เนี่ย เข้าช่อง pitch ถ้าใน Futaba ก็จะเป็นช่องที่หก นะครับ อาร์ เอ็กซ์ ซี เนี่ย เข้าช่อง gyro ใน receive ก็คือช่องที่ห้าของ receive Futaba นะครับ ถ้าเป็นของ เจ อาร์ ก็จะเป็นช่องเกียร์ นะครับ อันนี้คือการต่อสาย receive แบบ receive ปกติทั่วไปนะครับ ถ้าเรามาคลิกที่ถ้ามาดูตรงนี้ก็จะเป็นการเลือก receive ที่ต่างๆนะครับ จะเป็นการต่อ Satellite การต่อ S bus หรือจะเป็น X bus ในของ เจ อาร์ นะครับ ก็คือ ให้เราเลือก ตัวนี้ก่อน receive แบบ hook up แล้วก็ต่อสายแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ มันจะขึ้นสายเอ่อพอเราเปิดหน้าจอมาเราอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ เราก็ดูหน้าจอนี้ก่อนเพื่อเป็นไดอะแกรมในการต่อสายนะครับ ถ้าเราเลือก receive ใหม่ปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ไปเลย ซึ่งเราจะไม่เห็นเรื่องของ ไดอะแกรมในการต่อสายไฟ นะครับ แล้วก็คือทำตามที่ผมบอกนะครับ แล้วก็จะจะได้ไม่ไม่งงนะครับ หลังจากที่เราเลือก receive แล้ว เราต่อสายสายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เลือก receive แล้ว เราก็คลิก Cold Start เสร็จขั้นตอน ในการ Set up เมนูแรกครับ คือการเริ่ม Set up แล้วก็เมนูของ Receiver นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อในคลิปต่อไปนะครับ